เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตคืออย่างไรครับ
เห็นกายในกายเห็นจิตในจิตคืออย่างไร ที่อาตมาบอกเมื่อกี้ว่าที่ สาธยายพระสูตรมาว่าหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้สั้นรู้เนี่ยอันเนี้ยเห็นกายในกาย พงเรียกอาการอย่างนี้ว่า บอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถ้าเราทำอย่างเนี้ยเรียกว่าเรากำลังเห็นกายในกาย ภิกขุนั้น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แล้ว และทำแค่นี้ไปได้จนถึงวิชาวิมุตติบริบูรณ์ปรินิพพานได้เลยส่วนเห็นจิตในจิตนั้น พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์หายใจเข้าหายใจออกทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย หายใจเข้าหายใจออกมีบอกหมดทุกขั้นตอนเป็นอย่างเนี้ยเห็นจิตในจิตถ้าเราทำอย่างเนี้ยพระองค์บอกว่า เราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ถ้าเรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยอันเนี้ยเห็นจิตในจิตและพระองค์ก็บอกว่าการเห็นจิตในจิตเนี่ยก็คืออานาปานสตินั่นเองดังนั้นอานาปานสติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีไม่ได้หรอกสำหรับผู้มีสติอันลืมหลง ดังนั้นถ้าคนรู้ลมหายใจแสดงว่า ไม่ใช่ผู้มีสติลืมหลงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ
ครับทีนี้ในเรื่องของการทำบุญครับถ้าเราทำบุญเนี่ยคงหมายถึงการทำทาน ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้หยาดน้ำก็คือกรวดน้ำทั้งเราและทั้งผู้ที่เราอยากจะอุทิศให้เนี่ยได้บุญไหมครับ ถ้าไม่ได้กรวดน้ำ
ก็ บุญสำเร็จที่เจตนาเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมพระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งกรวดน้ำเป็นกรรม มีไหมไม่มี เราไม่เคยบัญญัติด้วยเรื่องนี้ นะเมื่อไม่เคยบัญญัติเราก็ไม่ได้ไปทำ เพราะเราศรัทธาเฉพาะพระพุทธเจ้า เราจะเดินตามพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเวลาเราทำเราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังรักษากัลยาณวัตรของใคร ของพระผู้มีพระภาคไหมส่วนใครอยากจะรักษากัลยาณวัตรของคนอื่นก็เรื่องของเขาไปอยู่ที่ศรัทธา ถ้าเขาศรัทธาคนบัญญัติสิ่งนั้นเขาก็ไปทำสิ่งนั้น แต่ถ้าเขาศรัทธาพระพุทธเจ้าเขาก็วางสิ่งนั้นแล้วก็บัญญัติแล้วก็ทรงไว้ซึ่งกัลยาณวัตรของพระผู้มีพระภาคความเพียรของเราก็เพียรเพื่อพระพุทธเจ้ารักษาซึ่งข้อวัตรของพระพุทธเจ้าไม่งั้นศาสนาก็อันตรธานเวลาโยมสอนลูกโยมจะสอนคำสอนพุทธเจ้าหรือคำสอนปริพาชกล่ะ เราก็สอนคำสอนพุทธเจ้าเราอยากให้ลูกเราปฏิบัติถูกเพราะเราก็อยากให้ลูกเรานับถือศาสนาพุทธนะ เพราะเราเชื่อว่าผู้เจ้าตรัสรู้จริงมีคำสอนประเสริฐจริงแต่พอเราบอกอย่างนี้แต่เราไปสอนลูกเราให้รักษาข้อวัดของปริพาชกคนอื่น มันก็จะขัดกันเองตัวเราก็จะงงเองลูกเราก็จะงงลูกเราก็ได้ ธรรมะของคนอื่นไปดังนั้นเราก็แล้วแต่เราพิจารณากัน
คำถามต่อมาครับระฆังกับกลองเพล เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไรครับ
เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างไรเหรอเห็นเกี่ยวข้องอยู่พระสูตรหนึ่งเรื่องของกลองศึกว่ากลองศึกของกษัตริย์ทัสสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้นเมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นฉันใดก็ฉันนั้นความอันตรธานของคำของตถาคตจะมีได้ด้วยอาการอย่างนี้คือสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนเมลสอนสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกแล้วเราไปสนใจ ไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเนี่ยคือการเอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองที่เป็นเนื้อไม้เดิม โยมเป็นอาจารย์ ยุคในอดีต 1,500 ปีโยมก็เสริมความเห็นเข้าไปอันหนึ่งอีก100 ปีก็อีกคนหนึ่งเสริมเข้าไปอีก100 ปีก็อีกคนหนึ่งเสริมเข้าไป 2,600 ปีโยมกี่ร้อยความเห็นนะ และจะจบที่ความเห็นใครแล้วตกลงแล้วใครคือสุดยอดใครคือเจ้าของธรรมะ ใครคือผู้ผลิตธรรมะ แล้วถ้าโยมอยากจะหาเนื้อแท้ของธรรมะโยมจะหาจากใคร ก็ต้องพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยสาวกหรือใครนอกนั้นไม่ได้เลยนะก็ให้เราชัดเจนอย่างนี้
ครับถ้ามีอาชีพจำหน่าย เหล้าเบียร์ แล้วก็ยังเลิกไม่ได้จะมีวิธีแก้ยังไงครับ
ก็ทำไปแต่ก็ให้ทำความดีเสริมไปด้วยก็อย่างที่บอกอ่ะโยมไม่ได้ขายเหล้าเบียร์ตลอดกลางวันกลางคืน24 ชั่วโมงใช่ไหม อย่างเงี้ย โยมก็ทำความดีอย่างอื่นไปอานาปา รักษาศีล5ข้ออื่นขายเหล้าเบียร์จำเป็นต้องฆ่าสัตว์ไหม ไม่จำเป็น ขายเหล้าเบียร์ต้องขโมยไหม ต้องประพฤติผิดในกามไหมต้องพูดโกหกไหมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็รักษาสิแล้วมีเวลานั่งสมาธิไหมล่ะ มีก็นั่งสิ ความดีอย่างอื่นมีต้องเยอะที่ให้ทำใช่ไหม และเป็นความดีอันเป็นอริยะ พอโยมทำมากขึ้นมากขึ้นความดีพวกเนี้ยเดี๋ยวใจมันไม่อยากขายเองแหละ และเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีอาชีพอื่นที่มันเป็นสัมมาอาชีวะ ที่มาทดแทนคนคนหนึ่งมันไม่ได้อยู่กับอาชีพนั้นไปตลอดชีวิตหรอก บางคนอาจจะอยู่ตลอดชีวิตบางคนเปลี่ยนเป็น10อาชีพ100อาชีพไม่แน่นอน อนิจจัง เราก็ตั้งเหตุสมปรารถนา เหตุสมปรารถนาพระผู้มีพระภาคบัญญัติไว้5อย่าง 1. ศรัทธา 2. ศีล 3. สุตตะ 4. จาคะ 5 ปัญญาโยมมีศรัทธาในตถาคต มีศีล5มีสุตตะคือฟังคำของตถาคตอ่านคำตถาคตเสพคบคำตถาคต มีจาคะการเสียสละการแบ่งปัน วางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ มีปัญญาคือเห็นการเกิดดับพอแล้วแค่นี้ เหตุสมปรารถนาจะมาเอง
ครับคำถามนี้คือเขาบอกว่าเขากำลังปฏิบัติเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นการปฏิบัติมรรคแปดตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ก็ยังมีจิตที่เป็นห่วงคุณแม่คุณตา คำถามก็คือว่าพระพุทธเจ้าให้ปล่อยวาง ใช่ไหมครับ
ปล่อยวาง ความห่วงหมดนะ ในพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักกำลังจะตายอยู่แล้ว ยังห่วงบุตรอยู่ไหมยังห่วง ยังห่วงภรรยาอยู่ไหมพ่อแม่พี่น้องยังห่วงอยู่ไหมยังห่วง อุบาสกคนนี้ก็เลยบอกว่าถึงท่านจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ตามท่านก็ต้องตายอยู่ดี ละความห่วงใยเสียเถิด ทีนี้เวลาเรายังไม่ตายนี่สอนคนกำลังจะตาย แต่เรายังไม่ตายเราก็ยังห่วงแล้วเราจะไม่ห่วง จะทำยังไง โยมมีแก้วอยู่ใบ มีจานชามอยู่อันหนึ่ง กินอาหารแล้วล้างไหมล่ะ โยมบอกปล่อยวางผมกินแล้วไม่ล้างแล้วครั้งหน้าจะกินยังไงใช่ไหม เวลาโยมล้างจานล้างแก้วอีกคนมาเห็นโอ้ยึดมั่นถือมั่นนะเนี่ย ล้างทำไมไม่ต้องล้างหรอก ที่เคยมีพระอยู่รูปนะมีโยมก็ขับมารถมารับพระ พระเปิดไปโอ้โหรถสกปรกมากเลยบอกโยมรถฝุ่นเต็มเลย ผมปล่อยวางหมดแล้วครับ ไม่ปัดกวาดเช็ดถูรถเลย ผมปล่อยวางแล้ว อย่างนี้โยมก็ไม่ต้องซักผ้าผมปล่อยวางหมดแล้ว ไม่ต้องอาบน้ำพระเจ้าก็เคยลอง ไม่อาบน้ำไม่เอามือลูบฝุ่นเป็นปีจนเนื้อตัวท่านเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมด ไม่คิดแม้แต่จะเอามือลูบฝุ่นสักนิดหนึ่งในกายปล่อยเลย ปล่อยทิ้งเลย อัตตกิลมัฏฐานุโยโคผิดอีกดังนั้นโยมปล่อยวางพ่อแม่ปล่อยวางลูกแต่ก็ต้องดูแล ให้ถูกต้องตามหน้าที่ ขณะที่ดูแลไม่ได้ดูแลด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่ลูกเรานี่พ่อเรานี่แม่เรา เราปฏิบัติหน้าที่ตรง ทำตามหน้าที่อย่างถูกต้อง แต่ถ้าโยมบอกอุ้ยโยมรักพ่อเหลือเกินแต่ทิ้งหายไปเลย รักแม่แล้วเกินเจอหน้าแม่ทีไรรักแม่แต่หายไปสงกรานต์มาทีโอ้โห อย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะสตุ้งสตังก็ไม่เคยส่งเสียให้พ่อแม่เลยบอกรักแม่เขียนจดหมายรักแม่รักแม่แค่นั้นนะ ไหวไหมไม่ทำหน้าที่อย่างถูกต้องถูกต้องไหม ดังนั้นการทำหน้าที่ถูกต้องดีกว่า นั่นแหละเขารักแล้วนะ นี่พระเจ้าจึงให้เราปฏิบัติหน้าที่ต่อกันอย่างถูกต้องตรัสไว้ในทิศ6ใครต้องมีหน้าที่ต่อกันอย่างไรถึงจะสมบูรณ์ไม่ผิด มีบัญญัติไว้หมดแล้วเข้าใจไหม ไปอ่านในหนังสือฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยในเนี้ยมี นี่ฆราวาสชั้นเลิศ ทิศ6หน้าที่ที่พึงปฏิบัติบุตรต่อมารดาบิดามารดาบิดาต่อบุตรครูอาจารย์มิตรสหายต่อกันมีหมด
ครับ คำถามนี้เขาบอกว่าตอนเวลาตักบาตรเนี่ยเขาท่องคำนี้ถูกไหมครับ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ข้าวขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายพระสงฆ์จิตจำนงตรงต่อนิพพาน คล่องปากขึ้นใจเลยครับ
ใครแต่งอ่ะ ต้องถามเจ้าตัวจำใครมา ใช่ไหมเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าจำใครมาเนี่ยเขาว่าเชื่อกันจังเลย แต่พระพุทธเจ้าว่าไม่เชื่อใช่ไหม ต้องถามว่าบทเนี้ยอยู่ในพระสูตรไหนเล่มไหนหน้าไหนข้อไหน ถ้ามีทำเลยอย่าช้าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสนใจการให้ทานเนี่ยพระองค์ให้วางความคิดทุกแบบ แบบที่หนึ่งคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้แบบที่สองไปคิดว่าให้ทานเป็นการดีแบบที่สามคิดว่าตักบาตรครั้งนี้ทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ก็ให้วางหรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าสงสารท่าน หรือว่าเชื่อ พวกฤาษีโยคีที่แนะนำมา เช่นหมอดูบอกโยมมาเนี่ยไปตักบาตรซะนะให้ทานซะนะเดี๋ยวอีก3 เดือนจะป่วยจะเจ็บจะตาย ไปเชื่อเขาเนี่ยไม่ได้ใจไม่ได้มีอยากให้ทานโดยใจของตัวเองเลยนะใช่ไหม หรือว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ6แบบนี้พระเจ้าให้วางหมด ไม่เอา ต้องให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาข้านปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนหลักการให้ทานเป็นอย่างนี้และโยมจะได้เกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้วจักเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่3 เกิดอีกหนึ่งคราวแล้วจะปรินิพพาน นี่คือการให้ทานที่ปรินิพพานได้วางจิตถูกต้องปรินิพพานได้เลย วางจิตผิดก็ปรินิพพานไม่ได้ มัวแต่หวังโน่นหวังนี่ก็ไปเป็นแค่จาตุมหาราชิกะ
ครับต่อไปครับเขาบอกว่าตั้งศาลพระภูมิด้วยเชื่อว่าให้พญานาคมาอยู่ แล้วก็บูชาด้วยผลไม้เป็นประจำทุกวันพฤหัส ถูกต้องไหมครับ
พุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าพญานาคจะมาอยู่ที่ศาลโยมนะ พญานาคก็มีที่อยู่ของเขา เดรัจฉานมีที่อยู่ของเดรัจฉาน นาคเป็นเดรัจฉาน โยมก็ต้องทราบด้วยว่านาคเป็นเดรัจฉาน ครุฑเป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานมีกำเนิดสี่ เกิดจากไข่ เกิดจากครรภ์ เกิดในของเปลือกตม แล้วก็เป็นโอปปาติกะกำเนิด เพราะนั้นแต่ละภพภูมิเขาก็มีที่อยู่ของตัวเอง นอกจากนั้นเทวดาก็จะไม่มาอยู่ใน ศาลอะไรของโยมแน่นอน เพราะเทวดานั้นได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์สามอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ศาลพระภูมิโยมติดแอร์ไหมล่ะ ร้อนจะตายเทวดาที่ไหนจะมาอยู่ใช่ไหม ถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาแล้วโยมต้องมานั่งเฝ้าอยู่ที่นั่นโยมจะไปเกิดไหม ไม่เกิดโยมจะมาเกิดทำไม โยมมองคติตัวเองฉันจะไปเป็นเทวดาแล้วฉันมานั่งเฝ้าตรงเนี้ยโยมเอาไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนสั่งให้โยมมานั่งเฝ้าตรงนั้น ในกอในขอเหรอแล้วโยมเป็นทาสในกอในขอเหรอไปนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม รอรับการเคารพจากเขาเขาเดินผ่านทีสวัสดีครับ ดีดีดีแล้วแค่นี้เหรอหน้าที่โยมอ่ะเป็นเทวดานะมันไม่ต้อยต่ำไปเหรอ อย่างนี้จะได้เรียกว่าสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ได้ยังไงอ่ะใช่ไหม คือเราไม่คิดนะเราไม่มีสุตตะโยมเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเรานั่งจินตนาการกันเองไงใช่ไหม แล้วเทวดาจะมาประจำตัวโยมไหมก็ไม่มีอ่ะ ถ้าโยมคิดว่าโยมทำบุญเพื่อไปเป็นเทวดาแล้วต้องมาประจำตัวใครเนี่ยคนนี้จะไปเข้าห้องน้ำจะไปนอนจะไปธุระเดินช้อปปิ้งอะไรโยมต้องเฝ้าไอ้คนนี้ตลอดเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของโยมอ่ะเขาอยู่ใน สวนนันทวันแวดล้อมอยู่ในนางอัปสร500เขามีความสุขอยู่ดีกว่ามาอยู่ในที่อะไรก็ไม่รู้ และเทวดาเนี่ยจะไม่มาสู่ภพมนุษย์เทวดาหรือพรหมที่มาสู่ภพมนุษย์คือเทวดาที่อะไรพุทธเจ้าตรัสไว้ฮะที่เป็นทุกข์ เทวดาที่เป็นทุกข์จะมาสู่โลกมนุษย์ดังนั้นเทวดาที่เขาไม่ทุกข์เขาไม่มาเขาจะมาทำไม อยู่ภพชั้นของเขาเขามีความสุขดีแล้ว ใช่ไหม อายุเขาก็อายุยืนกว่าเราต้องเยอะต้องแยะอะไรนะ ลุกขเทวดาลุกขเทวดาเป็นเทวดาชั้นเลวเทวดากามภพเนี่ยนะ นับเนื่องเนี่ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกะลุกขเทวดานี่ต่ำกว่าจาตุมหาราชิกะ เพราะนั้นเมื่อจะมีเทวดาชั้นเลวภุมมะเทวดาลุกขเทวดาพวกนี้คาบเกี่ยวกันนั้นจาตุมหาราชิกานี่ต่ำสุดแล้ว ดาวดึงยามาดุสิตนิมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนี่6ชั้นเนี่ยนี่พวกกามภพยังมีเพศสูงกว่านี้เป็นเทวดาไม่มีเพศแล้วเป็นพรหมกายิกาละเพศไม่มีละ นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้น นั้นก็มีพรหมกายิกาอาภัสสระสุภกินหาเวหพละแล้วก็สุทธวาส5อวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาแล้วก็ขึ้นอรูปละภพอรูปอากาสาขึ้นไปละอย่างเงี้ย หมดแล้วเทวดาแค่นี้ พระเจ้ารู้จักหมดรู้จักเทวดารู้จักเทวดาคนหนึ่งคิดยังรู้เลย มีเทวดาอารูปคิดว่าไม่มีภิกขุขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้พระเจ้าขึ้นไปนั่งบนหัวเทวดาเลย พระมหากัปปินะก็ขึ้นไปโมคคัลลานะก็ขึ้นไป บอกนี่ไง ที่คิดว่าขึ้นมาไม่ได้ก็ขึ้นมาได้เห็นไหม นั้นเทวดามิจฉาทิฏฐิมี และมีปริมาณมากเท่าดินมหาปฐพี พระพุทธเจ้าเรียกเทวดาปุถุชน หรือเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้มิได้สดับในคำตถาคต แม้คุณจะเป็นเทวดาก็ตามคุณก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย หลังจากกายสัพเพทากายแตกทำลายดังนั้นการไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แค่สุขสบายชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง